สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Biker Revolution วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถจักรยานยนต์ที่หลายคนรอคอยอย่างยาวนาน สมรรถนะทรงพลังดีไซน์ที่โดดเด่นและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยรถที่ผสมผสานความสปอร์ตกับความสง่างามได้อย่างลงตัว รถที่สร้างมาเพื่อผู้ที่หลงใหลในความเร็วและความมั่นใจทุกเส้นทาง เสียงเครื่องยนต์เริ่มต้นขึ้นด้วยความเร้าใจ ทุกจังหวะขององค์การเร่งเครื่องทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้น การตอบสนองของคันเร่งนั้นแม่นยำและดุดัน เครื่องยนต์สี่สูบเรียงที่ให้แรงม้าอย่างต่อเนื่อง ทำให้ผู้ขับขี่สัมผัสได้ถึงพลังในทุกเกียร์ ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองหรือออกทริประยะไกล ก็สามารถควบคุมได้อย่างมั่นใจ ระบบกันสะเทือนถูกออกแบบมาเพื่อให้การทรงตัวดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเข้าโค้งแคบหรือเปลี่ยนเลนกระทันหัน รถยังคงนิ่งและควบคุมง่ายโช้คอัพหน้าหลังทำงานได้อย่างนุ่มนวล รองรับแรงกระแทกได้อย่างยอดเยี่ยม ทำให้ทุกการขับขี่เป็นประสบการณ์ที่ทั้งสบายและตื่นเต้นในเวลาเดียวกัน ในด้านดีไซน์นั้นโครงสร้างของรถเต็มไปด้วยเส้นสายที่เฉียบคม ไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกทันสมัยและดุดัน ถังน้ำมันที่ออกแบบให้รับกับสรีระของผู้ขับขี่ได้อย่างลงตัว เสริมด้วยเบาะหนังคุณภาพสูงที่ให้ความสบายแม้ขับขี่ทางไกล คอนโซลหน้ามาพร้อมจอแสดงผลดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลครบทั้งรอบเครื่องความเร็วระยะทางและโหมดการขับขี่ที่ปรับได้ตามสไตล์ของผู้ขับ ระบบควบคุมการยึดเกาะถนน Traction Control และระบบเบรก เอ บี เอส ช่วยเพิ่มความปลอดภัยสูงสุดในทุกสถานการณ์ เสียงเครื่องยนต์ของมันไม่เพียงแค่ทรงพลัง แต่ยังมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเสียงที่ก้องกังวานเมื่อเร่งขึ้นรอบสูง ทำให้ผู้ฟังรู้ได้ทันทีว่ามันคือรถสปอร์ตแท้ที่เกิดมาเพื่อปลดปล่อยพลังในทุกจังหวะของชีวิต ในช่วงการขับขี่จริงรถรุ่นนี้สามารถให้ความเร็วสูงได้อย่างนุ่มนวลโดยไม่ต้องใช้แรงมาก ความสมดุลระหว่างความเร็วและความเสถียรนั้นยอดเยี่ยม ทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจทุกครั้งเมื่อเข้าโค้งหรือเร่งแซง รถให้ความรู้สึกมั่นคงเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย ด้านระบบเบรกนั้นแน่นหนาและมั่นใจ ดิสเบรกคู่หน้าขนาดใหญ่ช่วยหยุดรถได้อย่างรวดเร็วแม้ในความเร็วสูง ส่วนระบบหลังทำงานได้สมดุลช่วยให้รถหยุดได้อย่างนุ่มนวลและปลอดภัย วัสดุและงานประกอบทุกชิ้นถูกออกแบบอย่างประณีต ตั้งแต่โครงสร้างโลหะจนถึงรายละเอียดเล็กๆอย่างปุ่มควบคุมบนแฮนด์ซึ่งให้สัมผัสที่แน่นหนาและตอบสนองได้ดี เมื่อพูดถึงประสบการณ์การขับขี่ นี่คือรถที่สร้างความมั่นใจให้ผู้ขับได้ทุกครั้งที่สัมผัสคันเร่ง ความแรงและความนุ่มนวลถูกผสมอย่างลงตัว เหมาะสำหรับทั้งผู้ที่ต้องการความเร้าใจและผู้ที่ชอบการเดินทางไกล อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้รถรุ่นนี้โดดเด่นคือการจัดการน้ำหนักที่สมบูรณ์แบบ ตัวถังเบาแต่แข็งแรงช่วยให้การขับขี่มีความคล่องตัวในเมืองและมั่นคงในทางไกล ทุกองค์ประกอบถูกออกแบบมาเพื่อให้ผู้ขับขี่รู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับรถ นอกจากพละกำลังที่ยอดเยี่ยมแล้ว ยังมีระบบช่วยขับขี่สมัยใหม่เช่นระบบ Ride by Wire ที่ควบคุมคันเร่งด้วยระบบไฟฟ้า ช่วยให้การตอบสนองแม่นยำและปลอดภัยมากขึ้น พร้อมทั้งมีโหมดการขับขี่หลายแบบให้เลือกตามสภาพถนนและสไตล์การขับของแต่ละคน เมื่อคุณนั่งอยู่บนรถรุ่นนี้และเปิดคันเร่ง เสียงเครื่องยนต์ที่กระหึ่มเหมือนจะปลุกทุกเส้นทางให้ตื่นขึ้นมา มันไม่ใช่แค่การขับรถแต่คือการเชื่อมต่อระหว่างจิตวิญญาณของผู้ขับกับพลังของเครื่องยนต์ สุดท้ายแล้วรถรุ่นนี้ไม่ได้สร้างมาเพียงเพื่อความเร็ว แต่มันคือสัญลักษณ์ของเสรีภาพความหลงใหลและจิตวิญญาณของนักบิดที่แท้จริง หากคุณคือคนหนึ่งที่ชอบความแรงความเท่และความมั่นใจในทุกการขับขี่รถรุ่นนี้คือคำตอบ ขอบคุณทุกคนที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Biker Revolution เพื่อไม่พลาดทุกการรีวิวใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางครับ